กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนดื่มเหล้าที่ไหนดี
เจ๊กเฮง
ไฮยา
ขออย่างเดิม2กลม น้ำแข็ง2ถุง ถั่ว5ถุง
ฮิฮิฮิ <laughs> วันนี้จะไปเมาที่ไหนเลยอาเหลิม
เพื่อนฉันชวนไปกินที่สวนสาธารณะริมน้ำบรรยากาศดีสดๆไปเลย
อ้าว
ช้าก่อนค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ดื่มได้ทุกที่นะคะ ซึ่งสถานที่ที่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์มีดังนี้ค่ะ 1. วัดหรือสถานที่ทำพิธีกรรมทางศาสนา เว้นแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม 2. สถานพยาบาล โรงพยาบาล รพสต.ร้านขายยา 3. สถานที่ราชการยกเว้นเป็นที่พักส่วนตัวหรือสโมสร 4. สถานที่ศึกษายกเว้นที่พักส่วนบุคคล เช่น บ้านพักหรือสโมสร หรือสถานศึกษาที่สอนผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับอนุญาต 5. ปั๊มน้ำมันหรือร้านค้าในปั๊มน้ำมัน 6. สวนสาธารณะ 7. สถานที่รัฐมนตรีประกาศห้ามดื่ม ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ หากใครฝ่าฝืนไปดื่มแอลกอฮอล์ในที่ที่กล่าวมา มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทจ้า ฉะนั้นก่อนดื่มให้ดูสถานที่ก่อนนะคะ
โหย อย่างนี้โทรบอกเพื่อนเปลี่ยนที่ด่วนเลย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้